วิธีเพิ่มวงเงินด้วยตัวเองผ่านแอป mymo ของธนาคารออมสิน มีวิธีทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดแอป mymo ขึ้นมาครับ จากนั้นใส่รหัสให้เรียบร้อยครับ ต่อมาให้ไปที่การตั้งค่าครับ ให้เลือกวงเงินทำรายการรายวันครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นยอดวงเงินทำรายการรายวันชนิดต่างๆนะครับ วันนี้จะยกตัวอย่างการเพิ่มวงเงินต่างธนาคารให้ดูกันนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นให้เราทำการแก้ไขยอดเงินได้เลยครับ เมื่อเราใส่ยอดเงินตามที่เราต้องการได้แล้ว ให้กดเสร็จสิ้นครับ จากนั้นให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ซึ่งเป็นรหัสเดียวกันกับตอนที่เราเข้าแอปนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความจากระบบนะครับ เด้งขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ายอดวงเงินที่เราทำการแก้ไขได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถกำหนดวงเงินในรายการต่างๆ ด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับวิธีเพิ่มวงเงินด้วยตัวเองผ่านแอป mymo ของธนาคารออมสิน มีวิธีทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดแอป mymo ขึ้นมาครับ จากนั้นใส่รหัสให้เรียบร้อยครับ ต่อมาให้ไปที่การตั้งค่าครับ ให้เลือกวงเงินทำรายการรายวันครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นยอดวงเงินทำรายการรายวันชนิดต่างๆนะครับ วันนี้จะยกตัวอย่างการเพิ่มวงเงินต่างธนาคารให้ดูกันนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นให้เราทำการแก้ไขยอดเงินได้เลยครับ เมื่อเราใส่ยอดเงินตามที่เราต้องการได้แล้ว ให้กดเสร็จสิ้นครับ จากนั้นให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ซึ่งเป็นรหัสเดียวกันกับตอนที่เราเข้าแอปนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความจากระบบนะครับ เด้งขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ายอดวงเงินที่เราทำการแก้ไขได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถกำหนดวงเงินในรายการต่างๆ ด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับวิธีเพิ่มวงเงินด้วยตัวเองผ่านแอป mymo ของธนาคารออมสิน มีวิธีทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดแอป mymo ขึ้นมาครับ จากนั้นใส่รหัสให้เรียบร้อยครับ ต่อมาให้ไปที่การตั้งค่าครับ ให้เลือกวงเงินทำรายการรายวันครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นยอดวงเงินทำรายการรายวันชนิดต่างๆนะครับ วันนี้จะยกตัวอย่างการเพิ่มวงเงินต่างธนาคารให้ดูกันนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นให้เราทำการแก้ไขยอดเงินได้เลยครับ เมื่อเราใส่ยอดเงินตามที่เราต้องการได้แล้ว ให้กดเสร็จสิ้นครับ จากนั้นให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ซึ่งเป็นรหัสเดียวกันกับตอนที่เราเข้าแอปนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความจากระบบนะครับ เด้งขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ายอดวงเงินที่เราทำการแก้ไขได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถกำหนดวงเงินในรายการต่างๆ ด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ